สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูขั้นตอนที่ร้านค้าจะต้องทำเพื่อรับสิทธิ์เราชนะกันค่ะ ซึ่งร้านค้านะคะจะต้องลงทะเบียนค่ะในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม และรับสิทธิ์ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ค่ะ โดยที่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะคะ จะรับสิทธิ์ได้เฉพาะของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนนะคะ และวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ก็จะเริ่มรับสิทธิ์จากแอปเป๋าตังได้นะคะ ก็คือคนที่ลงทะเบียนตอนหลัง หรือว่าลงทะเบียนจากแอปเป๋าตังเนี่ย ก็สามารถที่จะมาใช้สิทธิ์กับเราได้แล้วนะคะ ก็คือเงินของเขาเข้าแล้วนั่นเองค่ะ สำหรับการลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมค่ะ เราจะต้อง search ไปที่ เว็บ ดอท เราชนะ ดอท คอม นะคะ ดอท คอม ลองดูดีๆนะคะ อย่าเข้าผิดเว็บไซต์ เพราะว่ามันจะเป็นเว็บไซต์ที่หลอกลวงเรานะคะ นี่ค่ะ คอม อย่างนี้นะคะ เช็คดีๆค่ะ ถึงเราจะเข้าถูกเว็บไซต์ในตอนนี้นะคะ ทางรัฐบาลก็ยังไม่ได้เปิดให้ใช้เว็บไซต์นะคะ หน้าก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ อันนี้คือเว็บไซต์ที่ถูกต้องที่ขึ้นตอนนี้นะคะ ซึ่งเว็บไซต์จริงๆเนี่ยจะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม และสำหรับร้านค้านะคะที่เคยเข้าโครงการ ร้านธงฟ้า หรือโครงการของคนละครึ่งนะคะ ที่แบบว่าใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังได้แล้วเนี่ย ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ ไม่ต้องเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เลยนะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ค่ะ สามารถที่จะรับสิทธิ์ได้เลยค่ะ ส่วนวิธีการรับสิทธิ์นั้นค่ะ เราจะมาดูกันค่ะ สำหรับวิธีรับสิทธิ์นะคะของร้านธงฟ้านะคะ อี ดี ซี นะคะ จะเริ่มใช้สิทธิ์เราชนะเนี่ยรับได้ตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะคะ คือจะเป็นของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะมาใช้ก่อนนะคะ วิธีใช้คือเรานะคะก็จะกด ไปที่เมนูหลักใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราจะกดเลขหนึ่งค่ะ คือชำระสวัสดิการนะคะ ชำระค่าสวัสดิการ พอกดปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้ามีให้เลือกสองตัวเลือกนะคะ หลังจากนั้นเราก็เลือกเลขสองค่ะ คือสิทธิ์เราชนะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เสียบบัตรเข้าไปนะคะ หรือว่ากดหมายเลขบัตรค่ะ เมื่อกดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ หน้า หน้าต่างก็จะ เปลี่ยนไปอีกเป็นหน้าต่างหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราจะกดค่าสินค้าหรือบริการนะคะ ที่ลูกค้ามาใช้ของเราเนี่ยว่า เอ๊ะ เท่าไหร่นะพอกดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดปุ่มสีเขียวได้เลยค่ะ ก็เป็นการชำระเรียบร้อยค่ะ แล้วถ้าเป็นร้านถุงเงินธงฟ้าคนละครึ่ง หรือว่าเราชนะเนี่ย จะรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังไงใช่ไหมคะ วิธีก็คือง่ายมากๆเลยค่ะ เข้าที่แอปพลิเคชันถุงเงินนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเลือก แล้วก็จะเลือกกรอบที่เขียนว่าเราชนะขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นเราเลือกบัตรสวัสดิการค่ะ เราก็ทำการสแกนบัตรนะคะของลูกค้าแล้วก็กรอกจำนวนเงินค่ะ ทีนี้ยืนยันการชำระเงินว่าโอเค ยอดตรงนะ ตรงตรวจให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะจะเป็นการที่ให้ใส่รหัสหรือว่าสแกนใบหน้านะคะ แล้วก็จะออกมาเป็นการชำระเงินเรียบร้อยตามนี้ค่ะ ส่วนวิธีการที่ลูกค้ามีแอปเป๋าตังนะคะ เราก็จะใช้สิทธิ์เราชนะกับทางเรานี่นะคะ เราก็แค่เปิดแอปถุงเงินเข้ามาเหมือนกันค่ะ เราก็เลือกที่เราชนะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เลือกเป๋าตังหรือว่า G Wallet ค่ะ แล้วเราก็ทำการสแกนบัตร แล้วก็ใส่เป็นราคาสินค้าลงไปได้เลย แล้วก็เป็น คิว อาร์ code ชำระเงินขึ้นมาใช่ไหมคะ ลูกค้าก็จะสแกน คิว อาร์ code นี้ ทำทุกอย่างเหมือนโครงการคนละครึ่งที่เราเคยทำมาแล้วค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ